ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับพี่จะมานะครับก็คือสอน combo นะครับเนาะเอาไว้ไต่ rank นะครับเรียกได้ว่า combo ต่อเนื่องนะครับเอาไว้ไต่ rank ในโหมด 4-4 นะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับก็มีการ re-rank นะครับเนาะเล่นยังไงนะครับก็คือไม่บวกนะครับเล่นยังไงก็คือดาวลดนะครับต้อง combo แบบไหนต้องทำยังไงถึงจะ skill สู้เขานะครับทุกคนวันนี้พี่จะมาบอกเทคนิคลับเลยนะครับก็คือถ้าเราอยากสู้คนอื่นนะครับที่เขาเติมหนักๆนะครับหรือว่าที่เขาเล่นเก่งๆนะครับน้องง่ายๆเลยนะครับหนึ่งเลยต้องดึงหัวให้เป็นนะครับเนาะหลายคนตอบมาว่าพี่ผมดึงหัวไม่เก่งนะครับเนาะคนที่ดึงหัวเก่งเขาก็เติมเก่งเหมือนกันนะครับเนาะแถมดึงหัวเก่งด้วยนะครับไม่เป็นไรนะครับเนาะทางออกที่2ก็คือถ้าเราดึงหัวไม่เก่งแล้วนะครับเนาะทางออกที่2ก็คือต้อง combo skill ให้เป็นนะครับไม่ใช่ว่าตัวนี้สวยตัวนั้นหล่อนะครับเนาะเอามาใส่นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าไม่ได้นะครับเนาะถ้าอยากให้มันเก่งจริงๆนะครับเนาะอยากให้มีประสิทธิภาพนะครับบวกกับปืนที่เราเล่นนะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนรู้นะครับคนนั้นจะขึ้น Grandmaster ได้ภายในวันเดียวแน่นอนนะครับเนาะและวันนี้พี่ก็จะมาบอกนะครับ combo ของพี่นะครับสามารถเล่นได้นะครับเนาะทุกปืนเลยนะครับเพราะว่าบางปืนนะครับเนาะหรือว่าบาง combo นะครับก็คือเล่นได้เฉพาะบางปืนนะครับเนาะแต่ combo พี่ก็คือเล่นได้ทุกปืนนะครับเนาะแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่หน่อยละกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าจะได้ combo ดีๆไปเล่นแน่นอนนะครับเนาะมาเรามาเริ่ม combo skill กันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็คือ combo skill นะครับง่ายๆเลยนะครับของพี่นะครับอันแรกใส่เป็นลิงนะครับเนาะย้ำนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยาก combo เหมือนพี่นะครับเนาะก็คืออย่ามาว่าละกันนะครับว่า combo ผมอย่างงู้นอย่างนี้นะครับเนาะก็คืออันนี้เป็น combo ส่วนตัวพี่เวลาพี่ไต่ rank Grand นะครับเนาะในโหมด 4-4 นะครับทุกคนก็คืออันนี้นะครับเนาะก็คือสามารถนะครับทำได้นะครับหรือว่าลองไปเล่นดูได้นะครับถ้าไม่โดนใจก็ค่อยเปลี่ยนก็ได้นะครับเนาะอันแรกนะครับก็เป็นทางด้านของลิงนะครับเนาะที่แบบว่าเอาไว้เราแปลงเป็นพุ่มไม้นะครับเนาะหรือว่าเราสังหารศัตรูได้นะครับเราจะได้กลับมาเป็นลิงอีกครั้งหนึ่งนะครับก็แสดงว่ามันสามารถยิงแล้วแปลงเป็นลิงแล้วก็ไปต่อเนื่องได้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าโกงพอสมควรนะครับเนาะสำหรับ skill ลิงนะครับทุกคนก็ถือว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเล่น skill พุ่งอยู่ตอนนี้นะครับพี่มองว่า skill พุ่งนะครับก็คือมันดีก็จริงนะครับเวลาเข้าชาร์จนะครับแต่ก็มันยังไม่ดีเท่าลิงนะครับเนาะถ้าคนไหนเล่นลิงเป็นนะครับก็ถือว่าโกงจะจัดแน่นอนนะครับเพราะว่าลิงนะครับเนาะก็คือถ้าไม่รู้วิธีแก้ทางนะครับยังไงก็สู้ไม่ไหวแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของจัสตินบีเบอร์นะครับสำหรับจัสตินบีเบอร์นะครับเนาะก็คือ เมื่อเรามีเลือดเห็ดนะครับเนาะตัวของเรานะครับจะถึกขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้เพื่อนของเรานะครับถึกขึ้นไปตามๆกันด้วยนะครับในระยะประมาณ 10 เมตรนะครับหรือว่าเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับจะถึกไปในตัวนะครับเวลาเข้าชาร์จหรือว่าเวลาเล่นโหมด 4-4 นะครับวงมันจะบีบเข้ามาแคบเรื่อยๆนะครับเนาะถ้าวงมันบีบเข้ามาแคบเรื่อยๆนะครับก็คือเพื่อนของเรานะครับจะตัวทองไปในตัวด้วยนะครับเนาะและเพื่อนของเรานะครับจะถึกด้วยเวลายิงนะครับเนาะหรือว่าโดนยิงด้านหน้าก็คือจะไม่เป็นไรนะครับและโมโคนะครับทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าจะช่วย mark ในส่วนของจุดนะครับเนาะให้เพื่อนได้รู้จุดนะครับว่าอยู่จุดไหนอะไรยังไงนะครับพี่แนะนำให้เป็นร่าง2แล้วกันนะครับถ้าคนไหนให้มีร่าง2หรือว่าร่างปลุกพลังนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับข้อดีของมันก็คือ mark จุดให้เพื่อนได้นะครับเนาะให้เพื่อนระวังศัตรูได้นะครับว่าอยู่ตรงไหนอะไรไงนะครับให้เพื่อนเข้าทางหลังศัตรูได้อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้เป็นผลดีมากๆนะครับถ้าคนไหนเอาไปนะครับ1ตี้ต้องมี1คนนะครับถ้าเราเสียสละเอาไปนะครับก็แสดงว่าเราจะมีโอกาสชนะมากขึ้นนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของไฮโตะนะครับก็คือไฮโตะพี่ก็ไม่ต้องพูดมากแล้วนะครับเนาะเมื่อเราเลือดน้อยนะครับเรายิ่งยิงแรงขึ้นนั่นเองนะครับก็พูดง่ายๆประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงเอาเป็นลิงไปแล้วกันนะครับแล้วก็กองไฟนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับมาเดี๋ยวพี่จะทดสอบให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันโหดแค่ไหนมันแรงแค่ไหนนะครับ step การเล่นก็คือให้เรากางกองไฟเลยนะครับเนาะก็คือแบบว่าให้เราทิ้งกองไฟนะครับ1กองเลยนะครับเพื่อเอาเลือดเห็ดนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอย่าลืมเอากองไฟมาแล้วกันนะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าให้เราทิ้งเลยนะครับเนาะในส่วนของเปลวเพลิงหรือว่ากองไฟนะครับเนาะเราจะได้เลือดเห็ดมาเต็มๆประมาณนี้นะครับเมื่อเข้าจังหวะนี้นะครับก็ชูเป็นลิงแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเมื่อเพื่อนมานะครับเราสามารถยิงแบบนี้ได้นะครับเรียบร้อยนะครับก็ได้ไป1 kill นะครับเนาะทุกจังหวะนี้นะครับทุกคนดูเหมือนว่านะครับเนาะจะมีตัวตรงนี้นะครับโอ้โหไม่ตายนะครับไม่เป็นไรนะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับโดดไปปัดขวานะครับโอ้โหยิงไม่โดนเลยนะครับเนาะแล้วก็นี่นะครับทุกคนได้อีก1 kill แล้วนะครับเนาะและแปลงเป็นลิงได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จูเป็นลิงได้ประมาณนี้นะครับจังหวะนี้นะครับโอ้โหไม่ตายนะครับเนาะและจังหวะนี้นะครับตายหรือเปล่านะครับทุกคนเรียบร้อยโอ้โหพี่ดาวนะครับเนาะนี่นะครับเพื่อนของพี่ก็เก็บไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนนี่นะครับก็ชนะมา1เกมแล้วนะครับแบบชิวๆไปเลยนะครับพี่ก็เก็บไป2นะครับเนาะแล้วก็เกมต่อมานะครับพี่จะเลือกเป็นทางด้านของนี่ละกันนะครับเนาะก็คือเป็น AK ละกันนะครับเพราะว่าถ้าโดนหัวก็คือนัดเดียวเลยนะครับแล้วก็ซื้อเกาะละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับทิ้งกองไฟนะครับเพื่อเอาเลือดเห็ดนะครับเนาะมันจะได้2เกมนะครับมีเกมแรกกับเกมที่2นะครับเนาะก็คือให้ทิ้งเกมละ1กองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเราก็จะตัวทองและเพื่อนของเราก็จะตัวทองไปในตัวด้วยนะครับเนาะเพื่อรับ damage น้อยลงนะครับทุกคนมาเดี๋ยวพี่จะแบบว่างัดหัวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าพี่ถนัดมากมุมนี้นะครับก็จัดไปเลยแล้วกัน1หัวนะครับทุกคนนี่นะครับก็ได้มา1หัวแล้วนะครับเนาะจังหวะนี้เราสามารถชาร์จได้เลยนะครับเนาะเพื่อแบบว่าลิงเราได้แล้วนะครับก็แปลเป็นลิงได้นะครับทุกคนนี่นะครับเนาะก็ จังหวะนี้นะครับเนาะเพื่อนของเราโอ้โหได้อีกหนึ่งหัวนะครับทุกคนก็ได้อีกหนึ่งหัวแล้วนะครับเนาะและดูเหมือนว่านะครับเนาะก็คือด้านนู้นนะครับเนาะจะสกิดพี่มานะครับพี่ก็จะจัดให้เลยละกันนะครับตามคำขอนะครับสกิดมานะครับพี่ก็จัดให้นะครับเนาะนี่นะครับทุกคนนี่นะครับได้อีกหนึ่ง kill นะครับโอ้โหตัวนี้ไม่ได้นะครับเนาะแต่ก็วิ่งลงไปข้างล่างแล้วนะครับเนาะจังหวะนี้นะครับพี่จะตามละกันนะครับทุกคนโอ้โหไม่ได้นะครับเนาะก็คือพี่จะตันนะครับแล้วเพื่อนก็ได้ทำการเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับไม่งั้นนะครับพี่ฆ่า4ไปแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นเกมสุดท้ายนะครับเนาะไม่ใช่เกมสุดท้ายนะครับก็คือเกมที่3นะครับสำหรับเกมที่3นะครับพี่จะเลือกเป็น MP แล้วกันนะครับแล้วก็ซื้อเกาะแล้วกันนะครับและถ้าเราไม่มีกองไฟนะครับก็คือให้เราซื้อเห็ดได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับซื้อ1อันก็ได้นะครับเนาะหรือว่า2อันก็ได้นะครับเพราะว่ามีผลเหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะส่วนพี่จะออกด้านขวานะครับเนาะเกมนี้นะครับพี่จะเลือกออกด้านขวาแล้วกันนะครับเพราะว่าพี่ถนัดขวานะครับเนาะก็ปาแบบนี้ไปแล้วกันนะครับทุกคน step การปาของพี่นะครับเนาะก็ยังไงก็โดนแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะจังหวะนี้วิ่งลงมาแล้วนะครับเนาะโอ้โหแต่ไปติดตัวนี้ก่อนนะครับเนาะไม่เป็นไรนะครับแต่อีกตัวหนึ่งยืนดักนะครับเนาะเพื่อนของเราเข้าไปทีนะครับเรียบร้อยนะครับจังหวะนี้นะครับเรียบร้อยนะครับได้2 kill นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามาซุปกันตรงนี้ด้วยนะครับเนาะโอ้โหตรงนี้ก็มีนะครับเนาะเยอะจัดเลยนะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับเนาะไปแล้วนะครับเนาะโอ้โหไม่ตายด้วยนะครับเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะพี่จะยืนตึงตรงนี้แล้วกันนะครับเนาะให้เพื่อนเข้าด้านหลังแล้วกันนะครับเนาะแต่เพื่อนก็ไม่เข้าสักทีนะครับเนาะจังหวะนี้นะครับทุกคนพี่ไม่ไหวแล้วนะครับเนาะพี่จะไปเข้าเองเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าพี่จะเข้าเองเลยจังหวะนี้นะครับเนาะก็ปัดซ้ายไปเพื่อหวังผลนะครับเนาะได้หรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยนะครับเนาะก็เพื่อนของเราเก็บไปนะครับเนาะพี่ก็ได้มาเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับตานี้นะครับทุกคน และเกมสุดท้ายนะครับเนาะก็มาถึงจุดได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่า combo โคตรดีนะครับเนาะก็คือเก็บในส่วนของสกอร์นะครับเนาะได้ 4-0 เลยนะครับสำหรับ combo นี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนมาเกมสุดท้ายแล้วนะครับเนาะสำหรับคลิปวันนี้นะครับมาดูแล้วกันนะครับว่าจะปิดสวยหรือเปล่านะครับเนาะหรือว่าพี่จะตายหรือเปล่านะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะจังหวะนี้นะครับทุกคนก็คือพี่จะเลือกออกซ้ายมือนะครับส่วนเพื่อนก็คือแบบว่าตามหลังมาด้วยนะครับพี่จะเลือกปาระเบิดไปเช็คก่อนแล้วกันนะครับถ้าโดนศัตรูมันจะขึ้น mark ให้นะครับก็ไม่มีนะครับเนาะจังหวะนี้นะครับแต่มีศัตรูมาอยู่นะครับทุกคนนี่นะครับเนาะก็ได้ไป1 kill นะครับก็เข้าหัวไปนะครับจังหวะนี้นะครับคนนี้นะครับโอ้โห skill พุ่งอีกแล้วนะครับทุกคนเรียบร้อยเลยนะครับเนาะแต่เพื่อนของเราก็โอ้โห down ด้วยนะครับทุกคนไม่เป็นไรนะครับเนาะเกมนี้พี่ก็ได้ตุยไปนะครับเนาะแต่ก็เหลือตัวสุดท้ายนะครับเนาะตัวนั้นเก่งจริงนะครับเนาะเพราะว่าเหลือตัวสุดท้ายเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะจังหวะนี้นะครับเพื่อนของเราก็ลุม2นะครับเนาะดูเหมือนว่ามันจะเสียเปรียบมากๆนะครับเนาะก็จัดไปเลยละกันนะครับเรียบร้อยนะครับก็ได้สกอร์มา 4-0 นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มเลยนะครับเนาะก็เรียบร้อยนะครับเนาะสำหรับ combo ของพี่วันนี้นะครับถ้าน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่ชอบนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์นะครับก็มีผลแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่า หลายคนนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ก็หวังได้เพชรนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับถ้าคนไหนกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าอยากได้เพชรพี่ก็จะทำการแจกเพชรให้นะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับถ้าไม่กดไลค์กดแชร์นะครับพี่ก็จะไม่แจกให้นะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์ด้วยละกันนะครับและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าไม่อยากได้อะไรเลยนะครับถ้าอยากสนับสนุนเฉยๆนะครับเนาะถ้าอยากสนับสนุนนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับมาดูละกันนะครับว่าคลิปวันพรุ่งนี้จะเป็นอะไรยังไงประมาณไหนนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาบอกละกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย